ค่ะสำหรับที่พี่ปอเปิ้ลใส่อยู่นี้นะคะ ก็จะเป็น วิกผมนะคะ เป็นรุ่นแบบว่าลอน เขาเรียกอะไรนะ เป็นลอนใหญ่อะเกือบคล้ายๆลอนมาม่านะคะ แต่ว่าไม่ใช่ อันนี้เราใส่เข้าไปทับหัวของเราไปเลยนะคะ โดยเวลาที่เราจะใส่วิกเนาะเราก็สามารถที่จะหวีก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใส่ก่อนแล้วค่อยหวีก็ได้ คือเวลาเราใช้ตัวลอนเราก็ใช้มือสางๆก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวลอนนะมันจะดูแล แบบคือเราใช้มือเซตนะมันจะง่ายกว่า แต่อย่างบางคนนะเขาจะอยากแบบได้ลุคที่แบบดู แบบธรรมชาติหน่อยเขาก็จะ หวีให้มันแตกไปเลยนะคะ รุ่นนี้สวยนะเป็นงานพรีเมียมค่ะ สามารถที่จะสระได้รีดได้นะคะ อย่างคนที่แบบว่า อยากเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ แต่ว่าเราไม่อยากจะไป เขาเรียกอะไรนะ ไม่อยากจะไปทำผมให้มันเสียนะ เราก็สามารถที่จะใส่เป็นวิกแบบนี้ไปเลยก็ได้ มันเหน็บหูได้ด้วยนะคะเนี่ยคือแบบว่าเราก็ดึงหูของเราออกมาแบบนี้ปุ๊บ เราก็เหน็บไปเลยค่ะ แล้วเราก็ดึงด้านข้างออกมา เนี่ยคือเปลี่ยนลุคง่ายๆเลย เมื่อกี้ผมพี่ปอเปิ้ลนะคือเขาผมของเราก็จะเป็นแค่แบบ ผมสั้นๆธรรมดานะคะ แต่ว่าเราก็อยากจะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ด้วยการใส่วิกเพื่อที่จะเปลี่ยนบุคลิกอะเนาะ เราก็สามารถที่จะ ใส่วิกลงไปชิ้นเดียว สวมไปชิ้นเดียวแล้วก็เนี่ยกิ๊บเก๋ไปเลย อย่าลืมนะคะ ตรงด้านข้างเนี่ยก็จะ เหมือนหูของเรานั่นแหละ เราก็ดึงให้มันแบบพอดี แล้วก็ใช้มือลูบๆนะคะลูบๆตัววิกผมให้มันดูแบบธรรมชาติ ใช้มือสางก็ได้ หรือว่าจะใช้ตัวเขาเรียกอะไรนะ หวีก็ได้นะคะเนี่ย น่ารักดี ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งไปเลยนะ สวยดี สามารถที่จะถักเปียได้นะคะ มัดได้รวบได้ รีดได้นะคะ รีดได้โดยไม่ต้องใช้น้ำยา นะคะ คือจะใช้น้ำยาหรือไม่ใช้ก็ได้เนาะพูดถึงว่ามันแล้วแต่เราอยากจะดูแลรักษา แต่ว่าสำหรับพี่ป๊อปเปิ้ลเวลาพี่จะรีดจะอะไรพี่ก็ไม่ค่อยจะใช้น้ำยาเท่าไหร่ หวีแล้วก็หวีธรรมดาเลยค่ะ คือเวลาหวีวิกถ้าเป็นรุ่นลอนนะเราก็หวีให้ใช้ตัวแปรงอะ แบบตั้งๆ มันจะทำให้ไม่พันกันนะคะ ใส่เต้นได้สบายมากนะคะ สวยนะ ปัดซ้ายปัดขวาได้หมดเลยนะคะ เวลาถอดเราทำยังไงเราก็แค่ดึงออกแบบนี้เลย เวลาถอดเราก็แค่ดึงแบบนี้ ค่ะ ก็ถอดได้เลยนะคะ นะคือต้องเก็บผมให้มันเรียบร้อยมิด